อัดอยู่ อัดอยู่ เฮ้ย
ไม่ ไม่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 
เอาละครับสวัสดี ทุกๆคนนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ คุณเกมสมอสแล้วก็ไอ้เฮียอาเธอร์นะครับ
อู้อู้อู้ได้ดีเว้ยได้ดีเว้ยดีเว้ยดีเว้ย
เพราะอะ
อันนี้เราก็กลับ
เดี๋ยวว่าทำไมมันเป็นโหมด hardcore แต่หัวใจมันไม่ใช่สีแดงวะ
มาข้าวอีกครั้งหนึ่งนะครับ เย้คลิปช่องแรกของเรา คลิปช่องแรกที่
อ้าว เฮ้ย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  skin แป๊บนึงเฮ้ยเฮ้ย skin กูเดี๋ยวเดี๋ยว
ป๊อป hardcore จริงไหมเนี่ยทำไมหัวใจเป็นสีแดงวะ
ไม่ได้ hardcore
ป๊อป
ทำไมวะ
เราแค่มีชีวิตจำกัดหรืออยาก hardcore มาล่ะเดี๋ยวอัดใหม่
ป๊อป
hardcore
อ่านมันอยู่
hardcore
ไอ้ดา <laughs> skin กูยังกูสาซื้อมาไอ้สัส ไอ้เหี้ย
ไม่ไม่แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงผิดสูตรผิดสูตรแป๊บนึง
กูสาซื้อ skin มาไอ้เหี้ยนี่มันเอา skin กูมาใช้
แป๊บนึงไม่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 ลิงก์ skin กูหายแป๊บนึง
มีค่าลิขสิทธิ์ด้วยเว้ยไอ้เหี้ย กูมีลิขสิทธิ์ด้วยเว้ย
<laughs> ไอ้ป๊อปไอ้ป๊อปทำไมมีเขาด้วยป๊อปนี่มัน Demon of Darkness ไอ้เหี้ย Dragon Lord อะไอ้เหี้ย
แป๊บแป๊บแป๊บ skin หาย
ไอ้ตัวปลอมใส่หัวแม่งมึงอะ
มันติดอะ
เราจะมีชีวิตจำกัดครับเราจะมีแค่คนละ5ชีวิต
Okay.
หนึ่งชีวิตเลยเว้ยหนึ่งชีวิตไปเลยเว้ย
หรือมันน้อยไปวะ
Nope.
เอาไปเล่น hardcore มาล่ะ เอาแค่5 ชีวิตก็พอเว้ย
ไม่ เอานี่แหละห้าชีวิตแหละ
โอ้ไม่มีความท้าทายเลยไม่เห็นมี challenge เลย
โอ้โหไม่อยากเล่น เนี่ยไอ้เหี้ยกว่าจะได้อ่านกันเดี๋ยวก็มืดแล้วเนี่ยอาหารก็ไม่มี
อู้
ขุดหลุมเลยขุดหลุมแล้ว
อู้
time skip
นี่คุณเรื่องเพีย
อู้อู้ดาไปกันดีกว่าเว้ย
แบบ
ไปดีกว่าไปดาหาหมู่บ้านเลย ไปละ
ไอ้พวกเหี้ย
อู้อ่อย
พูดไม่เพอเลย
ไอ้ดามีไม้ปะครับเรือเว้ยแล้วซิ่งกันไปเลย
นี่เหรอเว้ย มี
เรือเรือเรืออู้อู้อู้เรือเรือ
เฮ้ย
ตามโต๊ะครับก่อนอู้อู้อู้มันมืดแล้วมันมืดแล้ว
อยู่ในแดนหิมะซะด้วยนะ
อู้อู้ อู้
แล้วท้องฟ้าคืนนี้ก็ยังสวยเช่นเคยนะครับ แม้ผมจะได้มองแค่คนเดียว ถึงผมอยากมองกับเธอก็เถอะ
ไม่เป็นไรเพื่อนยังมีเพื่อนคอยมองอยู่นะ
ตอนแรกมันไม่ได้พูดถึงเราอ่ะ
อู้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 
แต่นะมันไม่เห็นค่าเรานะพูดไม่เห็นค่าเรา
อู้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 
ไม่เห็นค่าวันหน้าต้นไม้เห็น
อู้อู้
เฮ้ยอย่าเพิ่งทุบโต๊ะดิ
<laughs> ครับ
เออใครก็จะเดินไปอ่ะแม่ ไอ้ว่าโตอยากได้ก็เอาไปเลยไหม ตอนท้ายไหมน้อง ตอนท้ายไหม
ไอ้เหี้ยเกมเป๋า เกมตันถือเป๋า
ไอ้ดาปาอ๋อมามามา มา
รถโคตรแรงเลยพี่ตะกี้
นี่นะครับท่านผู้ชมการที่เรามีเพื่อนเล่นด้วยนะครับ
เฮ้ย เออ
อันนี้จะเป็น Minecraft Classic นะ เนื่องจากว่าเรามีซีรีส์ที่ทำกับคุณอะไรครับคุณอะไร
เออ ไม่รู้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 
ต่อยคุณต่อย
คุณไหลคุณไหลคุณไต่
คุณต่อย
เนื่องจากเรามีซีรีส์สปอร์ไลท์กับไอ หัวชมพูนั่นนะครับ
หัวชมพูไหนหัวชมพูอะไม่แนะนำไม่รู้จักอ่ะ
เอ้ยไปตัดคลิปให้เสร็จดิ <laughs> เขามีชื่อว่าคุณ ขี้คุงใช่ไหมครับ
อู้เบรกเบรก
<laughs>
เกมแว้นผ่านของกินไปเมื่อกี้เต็มเลย
นี่ทิ้งเลย
มีด้วยเหรอของกิน
จัด
เราต้องเตรียมอุปกรณ์
มันเบรกไม่ได้วะเลี้ยวไม่ได้อ่ะ
เพราะ มันเบรกยากเราก็ต้องเข้าใจ
เกมข้างหน้าเต็มเลย <chuckles> เมื่อกี้
โอ้โห
ชิบหายมันค้ามไงวะ เอา
แล้วมันเราไม่เจอหมู่บ้านแล้วเพื่อน
ไอ้ป๊อปหายไปไหน
เอออยู่เราจะเกิด แล้วซิ่งมาไกลแล้ว
เรามีกันห้า
หาเป็นหมื่นๆบล็อกแล้ว
คอนหินอ๋อโอเค
โอ้โหโด่งอะไรนะ ไปได้หมู่บ้านหมู่บ้าน
ไหนเฮ้ย
ได้ลักกี้เฮ้ยได้กิปเปอร์กิปเปอร์
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อู้ อู้มาแล้วอู้อู้อู้เฮ้ยได้เข้าบ้านได้เข้าบ้านเข้าประตูเลย
โอ้ โห เราด้วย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 
ประตูประตู ปิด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 
เราจะอยู่ที่นี่กันทั้งคืน
เฮ้ยได้อาหาร
อาหาร
ไอ้ป๊อมนอนดี
เฮ้ยแล้วนี่ใครเนี่ยเฮ้ยเกมพ่อลูกนอนกันอยู่เอ้ย
ไอ้ดาใส่ ได้พ่อลูก
ขอยืมเซฟก่อน <chuckles>
อู้อู้อู้ขนมขนมปังขนมปัง เรือ
เออ
ไอ้ได้ให้มันขึ้นเรือมาให้มันขึ้นเรือ
อะไร
อ่าได้ได้เล่นไป ละแกมันละแกมันอ่าละแกมันอู้อู้อู้เตะมันเตะมันนะเตะมันตรงนั้นแหละนะตรงนั้นแหละ
โอ้ยผมโดน creeper อ่ะไอ้เหี้ย
อู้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  ดิ่ง
Monster Hunter ฮัน
อุ้ย
<chuckles>
เล่นไปต่อเล่นไปต่อ
ไอ้พวกนิสัยไม่ดีทิ้งเพื่อนไอ้เหี้ย
อู้ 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 อู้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  มีเยอะมีเยอะ
<chuckles>
ช่วยกูด้วย
มามา
ปอมนอนดี
มันทิ้งตะกล้องเฮียมันทิ้งตะกล้องกับสัตว์
นอน
ผมไม่ได้อ่านนะเว้ยผมขี้เกียจ
โอ้ยเฮียไม่อยาก teleport ที่จะเดินไปก็ได้ปะ เอ้
ไกลนะ
ยหมู่บ้าน เอ้ยคือ
เกมหมดแล้วเหรอ
อืม
หมดแล้วเหรอ
ไม่รู้อ่ะ คุณเหมืองอยู่
แป๊บนึงไม่รู้เลยว่าเสียงเพื่อนเราดังเกินไปหรือเปล่า ลดสักนิดสักหน่อยนะ
โอ้ลดเสียงเพื่อนได้ไงเพื่อนสำคัญสุด
เสียงมัน โอ้ยเจอหมู่บ้านแล้วเฮีย ตอนนี้ไม่มีข้าวกิน ทางเข้าทางไหนวะเนี่ย โอ้ยหมู่บ้านหรู เคลียร์เลยเนี่ย ไอ้เหี้ยหมู่บ้านไปทางปิดตายนะ ที่นี่มันเตียงขโมยเลย
ไม่ได้เลยเก็บเตียงไว้ให้ไหม
อุ้ยอู้อู้อู้
ไม่ต้องอ่ะปล่อยไว้งั้นแหละเดี๋ยวจะ save ให้
เอ็มเล่าเอ็มเล่าเอ็มเล่า
อู้อู้
กองกองโอ้โหไม่มีเฮียเลยเลย
อู้เอ็มเล่าอีกแล้ว
อู้รวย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 
go
หนังสือหนังสือหนังสือ
อู้เตียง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 
ของกินของกิน
อู้เตียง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  อู้เตียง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 
ชาวบ้านเขาจะนอน
สู้สุดทุกคนไม่เกรงใจเลย ได้อินเนเมล อินเนเมลเต็มเลย
ทางนี้มันมีของไหมไม่มีเหมือนจะไม่มีเฮียอะไรเลย
อู้อู้แอมมาเล่าแอมมาเล่า
อุ้ยดูก อุ้ยเตา
นอน
อู้
เผา
อู้เตาเผาเตาเผา
นอนก่อนได้ไหมนอนก่อนได้ไหมนอนก่อนได้ไหม
อุ้ยชุดเกราะนอน
ได้เมืองบนเลยไหม
นอนก่อนนอนก่อน
เดี๋ยวกูนอนไอ้โรงอาหารนะ
เดี๋ยวก็นอนอยู่ข้างบน
นอนห้องครัว
ซูสดีม
สวีทดีม คือในความสุขของเรา
ดาเรากดแซดดู
ทำไม
ก็ดูดา
มันนอมอบอ
มันเก้งตาย
เอาดี
ใช่ดามันเก้งตายได้
พวกมึงไม่ไอ้นั่นไหนวะ ไม่ปรับปรุงด้วย
ปรับทำไม
ตอบทำไม
ก็มันมีของเล่นให้ไอ้เหี้ย ขออนุญาตหาข้าว NPC นะครับจังหวะนี้
อู้อู้บ้านนี้มีทองอู้อู้อู้ ปลาร้า อะเดี๋ยว จะได้มอนนี้จังเลยอ่ะ อู้เตาเผา เตาเผา
2,000 years later.
ไอเกมอยู่ไหน
อืมไม่เคยป๊อป
ทำไมไปหากันเร็วจังวะ
อืม
ยังไอ้เหี้ยมันมั่ว
<laughs> กูรู้
โอ้โห โอ้โห
โหเหี้ยเลยเนี่ย
แล้วแม่งประตูเหล็กเลย
เหี้ยเลยเนี่ย โอ้โหมันมาโคตรไกล ดูพวกมันมาโคตรไกลเหี้ยออกเขตหิมะมาแล้วไปไอ้อะ
อูยุ่งอะไรกับผมเนี่ยอูอุตส่าห์อยู่เป็นความลับ ไปตีเดอร์ดากอนแล้ว
มาดูแมวไงนะ
แมวกู แมวไหว นี่แมวจ้อม
มันอยู่ในบ้าน
เดี๋ยวก็พามัน
อูแมวอูแมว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 
ไปนอนเนี่ยแล้วก็ไปหาที่สร้างบ้านกันเถอะ
ไม่จะไปตีดราก้อน
กูตีกันก่อนอะไรเงี้ย
อีด <laughs> มาดิ
หาที่นอน หาที่นอนอย่าเพิ่งตีกัน
อู อูอู อู
ชาวบ้านนอนไปก็ไม่ได้เช้าหรอก
อู อู
โดน โดนเสือ
ชาวบ้าน ชาวบ้านนอนไปก็ไม่เช้าเดี๋ยวนอนเองเนี่ยแหละเช้าแน่นอน
อะไรได้ได้ได้ ได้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 
ในขณะที่ผมนอนแล้วนะครับก็ยังมีสอง
AI CK คิก
อะไร เจ้าปีกอะเราอ่ะโอ้ยยะกิ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กอะไรอ่ะโอ้ย
ก็ได้ยินเสียงชุดพัง อันนึงเปิดหมวดนี้เลย ต้องให้มันเรียกพวกได้เว้ย
อะไรมีพิธนา
ต้องให้มันเรียกพวกได้
แน่จริงแน่จริงลงเอไอช้าเลยแน่จริงลงเอไอช้าพูดเงี้ย
อืม ลงกูก็ทำฟาร์มไม่ได้เลย
แน่จริง ไม่ไอ้มึงทำฟาร์มไม่
ผลวิจัยออกมาแล้วเว้ยลงไอ้เหี้ยนั่นกูทำฟาร์มไม่ได้เว้ย
โม
ที่ทำฟาร์มไม่ได้เพราะตัวเดียวเลยเหี้ย
โมหลักฐานมาดู
ไอ้พวกบลูทูธเนี่ยเอ๊ะ
จอมียียีอาชอนยาวี อาซาวาวี
เมื่อไหร่จะมีบ้านอยู่เป็นของตัวเอง
อาบี
เออจริงๆเราควรไม่ควรออกมาจาก แถว spawn มากขนาดนี้ได้ไหมเออแถว spawn คือจุดที่ดีที่สุดในการ ทำฟาร์ม
ไม่ฟังไว้นะ
ทำฟาร์ม
มันต้องมีมอนเลเวลเว้ย มอนที่อยู่ห่างจากบ้านเรามันจะเก่งขึ้น
ทำฟาร์ม
อาจจะเกิดว่าเรามันจะเก่งขึ้นเว้ย
เกม
มันเลย
ยาอ่อน
ทำ
ต้องเป็นการประจนภัยเว้ยไม่มีการสร้างบ้านไม่มีการตั้งแคมป์เว้ย
ทำฟาร์มคืออะไร
ยาอ่อน
ทำฟาร์มคืออะไร
เออทำฟาร์มคืออะไรอ่ะ
เมื่อคุณนี่ เวลลิงไอ้เหี้ย
อู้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 
อู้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 
ไม่นะมืดมองไม่เห็นเลย
หืม
นะมองไม่เห็น
ไม่เป็นไรเพื่อน
อืม
กูเพิ่มแสงสว่างให้
อืม
<laughs> ไปสร้าง snow golem ดีกว่าไม่ได้ทำนะสร้าง snow golem ดีกว่า
มองไม่เห็นมองไม่เห็นมองไม่เห็น
มองไม่เห็นมองไม่เห็น เนาะ
สภาพเพื่อนผม
เออไหนๆมันก็ว่าโทรศัพท์แล้ว
แต่ละองค์ อืมโยนอะไรทิ้งเดี๋ยววะเออ ไม่มีอะไรควรโยนทิ้งแม้แต่อย่างเดียว
แต่ว่าไอ้ดาดูนะเว้ยเนี่ย ดาดูดู ดูเอาเขาใส่เองเฉย นี่ดา snow golem อู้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 
อู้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  อู้
แถวนี้น่าจะเป็นสปอร์
อู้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 
อู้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 
นี่ดา snow golem
น่าจะเป็นสปอนแถวนี้นะ
เอาไปด้วย
เอาไปไหน เอาไปไหน
จะไปเหมืองจะเอามันไปแทง
โอ้โหเลื่อนมาสองหัวใจเองนะ
เฮ้ยนั่นไงนั่นไงจุดเกิดเรา เกิดอยู่ตรงนี้
ไปเลย snow golem ของฉัน
อี เมื่อกี้ก็อยู่บ้านด้วยกันนะเว้ยไอ้ป๊อปหายไปไหนอีกแล้ว
อืม
โอ้โหทำแมงมุมปิดเลย
อ่า เดี๋ยวปักแถวนี้ไว้นะครับ ให้รู้ว่าแถวนี้คือ สำหรับ
ไปเลย snow golem ของฉัน เอาเป็นน้ำอีก
ผู้ที่จะทำ
อยู่ด้วย
อืม
อยู่ด้วยแป๊บนึง
กูจะมาทำสัญลักษณ์ว่าแถวนี้คือจุด เกิดอะไรขึ้นมาได้
เฮียไอ้ดัง